มันมีครั้งหนึ่งที่ผมไปชกออสเตรเลียที่ซิดนีย์นะครับไปเจอพี่บัวที่นั่นแล้วได้ทำความรู้จักพี่บัวที่นั่นแล้วก็เทรนเนอร์พี่บัวกับพี่บัวได้ชวนผมไปซ้อมด้วยเพราะว่าช่วงนั้นพี่บัวไม่มีคู่ซ้อมเสนอ option ให้ว่าเดี๋ยวจะส่งต่อยนอกหารายการเมืองนอกให้ใช้แล้วก็ไปอยู่กับเขาอะไรอย่างนี้ครับจริงๆผมผมดูพี่บัวชกมานานแล้วผมรู้สึกว่าผมมีเขาเป็นไอดอลตั้งแต่เรายังไม่รู้จักเขานะตั้งแต่ยังไม่รู้จักผมชอบดูเขาชกมากเสร็จแล้วพอไปได้รู้จักไปได้เจอไปซ้อมด้วยผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมนักมวยคนหนึ่งมันแตกต่างกับนักมวยอีกทั้งหมดในประเทศเราซึ่งเป็นคนเดียวที่แตกต่างมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาแตกต่างเราอยากรู้แล้วทำไมเราทำแบบเขาได้หรือเปล่าเราเราเรียนรู้จากเขาได้หรือเปล่าพอผมซ้อมพี่บัวไปซ้อมไปสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แตกต่างก็คือความคิด mindset สังคมสิ่งแวดล้อมรอบตัวพี่บัวต่างจากสิ่งแวดล้อมชีวิตนักมวยเราจากแบบยี่สิบปีที่เราโตมาในวงการมวยคือคนละเรื่องครับอันนี้เขาเป็นนักมวยแต่เป็นนักกีฬาอาชีพจริงๆระดับโลกจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีเพียงแค่การชกไม่ได้เงินจากการชกอย่างเดียวยังมีสปอนเซอร์ยังมีถ่ายโฆษณายังมีเป็นนายแบบยังมีเล่นละครยังมีต่างๆนานาซึ่งมันสามารถทำเงินได้หลายทางมากแล้วอะไรคือข้อแตกต่างวินัยรูปลักษณ์ภาพลักษณ์การซ้อมมวย body เขาการชกเขาสไตล์การชกเขาต่างๆนานามันมันรวมกันนะครับทำให้เขาแตกต่างจริงๆพื้นฐานเขาก็เหมือนนักมวยทั่วไปครอบครัวยากจนมาชกมวยได้เงินน้อยโดนเอาเปรียบเติบโตมาเรื่อยๆก็เหมือนนักมวยทั่วไปแต่ว่าสิ่งที่ต่างคือเขามีวินัยเขามีทัศนคติที่ดีเป็นคนที่พร้อมอยู่ตลอดเวลาถ้าคนดูเราอยากได้ความแบบดุแข็งแรงเป็นนักรบถูกไหมครับพี่บัวมีครบแต่นักมวยบ้านเราไม่ค่อยมีแล้วก็โอกาสต่างๆทุกอย่างทุกอาชีพไม่ว่าจะไปเล่นละครไม่ว่าจะเป็นนายแบบไม่ว่าจะไปเป็นอะไรก็ตามเขาผมรู้สึกว่าเขาปรับตัวได้หมดผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ต้องปรับตัวได้สิ ผมอะคิดไว้นานแล้วว่ายังไงผมจะได้ชกกับเขาเพราะเขาเป็นเบอร์หนึ่งมานานแล้วนะแล้วผมคิดว่าถ้าผมแบบชนะเขาได้ผมก็จะเป็นเบอร์หนึ่งแทนเขาในการที่เรามองเขามานานแล้วเขาศึกษาเขามานานพอแล้วเรียนรู้เขาดีพอยังเคยได้ยินไหมครับว่ารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอันนี้คือ basic ใช้ได้หมดเลยครับไม่ว่าในกีฬาอะไรก็ตามแต่ซึ่งถ้าเราศึกษาเขามากพอเรามาแก้เกมเขาดีพอเราซ้อมไปแล้วเราทำได้อย่างที่เราวางแผนไว้ทุกอย่างมันก็จะได้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมมั่นใจเพราะผมวางแผนดีพอผมเตรียมตัวดีพอผมศึกษาเขาดีพอแล้วเขาไม่ใช่ยอดมนุษย์ที่แพ้ไม่ได้ทุกคนแพ้ได้นั่นแหละครับถ้าเราเตรียมตัวดีพอดีกว่าเขาเราก็ชนะเขาได้จริงๆผมมีเตรียมเยอะกว่านั้นแต่ว่าลูกนั้นใช้ได้ผลมันมีอีกหลายลูกที่ผมเตรียมไว้เตะก้านคอเข่าลอยมีอีกหลายแบบที่ผมเตรียมไว้หยุดเขามีอีกหลาย หลายลูกถ้าสังเกตเห็นยกแรกเขาต่อยหมัดผมดูเหมือนโดนแต่ไม่โดนนะเพราะผมถีบยันเขาตลอดเพราะเขาไม่รู้วิธีป้องกันลูกถีบแล้วเวลาเขาชกกับฝรั่งลูกนี้เป็นลูกสำคัญที่แบบไม่ค่อยใช้กันแล้วก็ป้องกันยากซึ่งเราเราใช้ได้ดีเราใช้มาตั้งแต่เด็กรู้สึกสะใจครับผมรู้สึกแบบผมทำได้อะผมรู้สึกว่าผมตั้งใจที่จะทำทุกคนคิดว่าผมทำไม่ได้ไม่มีใครเชื่อผมผมพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อผมแล้วผมได้พิสูจน์ได้เห็นว่าสิ่งที่ผมพูดแล้วผมมั่นใจผมทำได้จริงๆผมไม่ได้พูดพล่อยๆผมไม่ได้พูดลมๆแรงๆผมรู้ในสิ่งที่ผมทำผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเราพิสูจน์ได้เขาเห็นแล้วว่าเราทำได้ในสิ่งที่เราพูดมันมันรู้สึกแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นความภูมิใจในตัวเองมากกว่าครับมันเป็นความแบบปนความสัใจนิดนึงว่าแบบเฮ้ยมึงดูถูกกูเหรอกูทำมึงเห็นแล้วนะอะไรเงี้ยมาร่วมที่นี่เพราะว่าอันดับแรกครับที่นี่มีเทรนเนอร์เก่งๆหลายคนมากซึ่งผมอยากได้วิชาจากเขาเสร็จแล้วก็พี่หนึ่งเป็นพี่ที่ใจดีคุยง่ายครับชวนมาร่วมงานด้วยแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้ก็คือพี่หนึ่งบอกว่าเดี๋ยวพี่เป็นสปอนเซอร์ให้มาซ้อมกับพี่ว่างก็มาซ้อมไม่ว่างก็ซ้อมเองดูแลเองเพราะผมมีทีมงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่หนึ่งก็แบบยื่นข้อเสนอที่แบบเป็นกันเองให้อะไรเงี้ยพอใจกับตรงนั้นแล้วก็รู้สึกดีใจกับตรงนั้นที่พี่หนึ่งชวนมาอยู่ด้วยแล้วก็ผมเคยมาซ้อมให้น้องๆที่นี่แล้วผมรู้สึกว่าเทรนเนอร์ที่เนี่ยเก่งทุกคนเลยแล้วผมอยากได้ความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พี่หนึ่งบอกว่าพี่หนึ่งอยากให้เด็กที่ที่เนี่ยให้เราเป็นแบบอย่างผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีทั้งผมและพี่หนึ่งได้ทำด้วยกันเราเป็นตัวอย่างให้น้องๆผมอยากให้สังคมมวยมันเติบโตกว่านี้อยากให้มันเป็นกีฬาจริงๆนักกีฬาในบ้านเราถึงไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับทำไมนักมวยไม่เป็นที่ยอมรับทั้งๆที่นักมวยเป็นที่ยอมรับทั่วโลกผมไปอเมริกามีแต่คนมาต้อนรับมาดูแลเราดีมากคือเขายกย่องเราอะแล้วทำไมแบบในเมืองไทยมันถึงไม่เป็นที่ยอมรับในวงการมวยผมก็เลยรู้สึกว่าพี่หนึ่งมีทัศนคติที่ดีต่อเด็กแล้วผมรู้สึกว่าผมช่วยได้ผมก็เลยอยากมาทำงานด้วยอยากมาช่วยน้องๆแล้วก็ได้ความรู้เองด้วยผมก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยได้จากประโยชน์จากพี่นำศักดิ์น้อยแล้วก็พี่เก้าล้านพี่เด่นเก้าแสนซึ่งเป็นแชมป์ระดับแชมป์หมดเลยแล้วผมรู้สึกว่าผมต้องได้ความรู้จากพี่ๆเขาอ่ะผมได้ความรู้ของผมและผมได้สปอนเซอร์แล้วผมได้ช่วยน้องๆอีกผมก็เลยรู้สึกว่าไม่มีข้อไหนที่ผมจำเป็นต้องปฏิเสธมัน win-win ทั้งคู่แล้วก็ผมรู้สึกว่าพี่หนึ่งก็มีเป้าหมายที่ดีต่อเด็กอ่าครับช่วยเหลือเด็กแล้วก็เด็กส่วนมากก็เป็นเด็กใต้ซึ่งผมเป็นคนใต้อยู่แล้วเนี่ยเราจะเป็นแนวทางให้น้องได้เราจะไขให้น้องได้ว่าเฮ้ยต้องทำอะไรบ้างผมเองก็ผมก็ยังไปได้ไกลกว่านี้ผมรู้สึกว่าในเรื่อง passion ผมยังมีเยอะผมรู้สึกว่าในรุ่นผมอ่ะผมต้องเก็บทุกคนให้ได้แล้วผมจะไปเอาแชมป์มวยไทยพอผมเป็นแชมป์มวยไทยแล้วผมจัดการทุกคนในมวยไทยได้ผมจะไปชก เอ็ม เอ็ม เอ ต่อถ้าผมชกมวยไทยได้แล้วผมก็เลิกมวยผมก็รู้สึกไม่หมดสนุกแล้วมีตังค์แค่ไหนก็หมดสนุกก็เลยรู้สึกว่าต้องหาเรื่องสนุกสนุกทำต่อไปครับผมรู้สึกว่าผมยังยังอยู่ในแบบเพิ่งเริ่มมากกว่ามันจะบอกยังไงดีผมรู้สึกว่าผมมันจะมีเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาผมรู้สึกว่าผมจะแบบตั้งเป้าหมายให้ผมเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แค่เพื่อความเติบโตของผมมันเพื่อความสนุกส่วนตัวเพราะผมรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ผมอยู่เฉยๆต่อให้ผมมีเงินก็ตามผมรู้สึกผมแบบ ไร้ประโยชน์มันเป็นความรู้สึกแบบเราอยู่ไปเพื่ออะไรแต่พอเรามีเป้าหมายใหม่เรารู้สึกเฮ้ยเราทำสิ่งนี้แล้วพอเราทำสำเร็จแล้วเราจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองแล้วเราก็ต้องค่อยตั้งเป้าหมายใหม่อยู่เรื่อยๆผมรู้สึกว่าการตั้งเป้าหมายในชีวิตเราจะได้รู้ว่าเราอยากทำอะไรเราจะได้รู้แล้วว่าเราควรทำอะไรพอเราทำมันได้เราก็จะได้รู้ว่าเราเป้าหมายใหม่เราคืออะไรเราต้องตั้งเป้าหมายอยู่เรื่อยๆว่าเราทำอะไรได้บ้างเหมือนทางที่เราต้องเดินในชีวิตเราจะไม่ต้องมานั่งสับสนว่าเฮ้ยเราทำอะไรดีวะเราเก่งอะไรวะ เรา ทำอะไรได้บ้างวะอะไรเงี้ย หาเป้าหมายให้ตัวเองให้ได้ก่อนแล้วแล้วแล้วมันจะง่ายขึ้นครับ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ